วัตกรรมลำดวน เรื่องราวจากพื้นที่ต้นแบบที่มูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทย ให้การสนับสนุนทางวิชาการ มุ่งให้เกิดการขับเคลื่อนและเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตผู้สูงวัยในสี่มิติ
เรื่องของหนองสวงเนี่ยคุณตาเคยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเนี่ย เป็นบ้านป่าป่ามากซึ่งทุกคนจะอพยพมาหลายแห่งครับมาจากด่านขุนทดนะครับมาจากอำเภอเมือง หลายๆที่นะหนองสวงเนี่ยนะครับเป็นหนองเล็กๆหนองหนึ่งนะครับอยู่ในใจกลางเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพี่น้องเองก็จะทำประกอบอาชีพทำนาบริเวณรอบรอบวัดที่นี่มีสระ มันค่อนข้างจะเล็กนะครับที่นี่ท่านเจ้าอาวาสเองก็บอกว่าทำยังไงเราจะให้ตำบลหนองสวงเรามีแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ทางวัดร่วมกับผู้นำนะครับอย่างกำนันผู้ใหญ่บ้านมาปรึกษาหารือกันแล้วก็ท่านก็ขอขออนุโมทนานะครับโดยการ ซื้อไร่ละร้อยสมัยนั้นนะครับไร่ละร้อยบาทเนี่ยนะครับก็ซื้อได้ร้อยสิบห้าไร่นะครับก็มาเป็นหนองสวงที่สามารถที่จะมีน้ำผลิตประปาได้แล้วคนหนองสวงนี่ไม่ชอบไปอยู่ที่อื่นชอบจะมีความสัมพันธ์แต่งงานกันในบ้านเดียวกันซะส่วนใหญ่จึงจะเห็นได้ว่าคนหนองสวงนามสกุลเนี่ยจะมีนามสกุลตรงๆกันเยอะมาก
คนหนองสวง ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงวัย ทุกคนอยู่กันแบบเครือญาติ ต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แม้กระทั่งผู้สูงวัยที่เป็นกลุ่มพึ่งพิง ก็ได้รับการเอาใจใส่ดูแล ชุมชนหนองสวงกำลังวางระบบการดูแลและพัฒนาผู้สูงวัย โดยให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม คนหนองสวงใช้เวลาไม่นานในการเปลี่ยนแปลง อะไรทำให้คนหนองสวงลุกขึ้นมาทำสิ่งเหล่านี้
ในการที่หนูเป็นอพสนะคะ คือว่าหนูเห็นว่าผู้สูงอายุท่านก็อายุมากแล้ว ท่านอาจจะดูแลช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ เราจึงแบบมีจิตอาสาจึงอยากช่วยท่าน อยากให้ท่านมีความสุข อยากให้ท่านอยู่กับลูกหลานได้มากขึ้นค่ะ
มาช่วยดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็เราก็ได้รู้ดูแลปู่ย่าตายายของเราด้วย การดูแลก็ได้รู้จักการนวดมากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ดูแลการด้านจิตใจของท่านด้วยค่ะ
วันนี้นิวและนิวเด็กสาวชื่อเดียวกันซึ่งเป็นอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุหรืออปสน้อยออกช่วยอปสรุ่นพี่ที่ออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยสูงอายุซึ่งเป็นมิติการดูแลระยะยาวผู้สูงวัยกลุ่มพึ่งพิงเป็นหนึ่งในสี่มิติของการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงวัย
มันเห็นว่าทุกกลุ่มทุกวัยนะครับมาให้ความสนใจผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการเองหรือไม่ก็อปสเองหรือไม่ก็เด็กๆอปสอปสน้อยเองผู้สูงอายุก็จะมีความสุขครับเพราะว่าออกเยี่ยมเมื่อไหร่ผู้สูงอายุเขาก็ว่าอยากให้กลับดีใจทุกทีที่เห็นที่เห็นทีมงานออกลงไปเยี่ยมครับ
จากที่ปีแรกสองปีแรกอ่ะก็จะนิ่งๆมาตลอดไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไร พอรู้สึกว่าเริ่มมีทีม เอ็ม แอนด์ อี เนาะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อ่ะก็พอดีที่ประธานชมรมคนนี้เข้ามาใหม่ คือก็เชิญท่านไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทุกเดือนนะคะพอเกิดการแลกเปลี่ยนพอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เสร็จแล้ว ไปเห็นพื้นที่อื่นทำคุณลุงเกิดมีไอเดียเกิดประกายว่าทำไมเราฉันไม่ทำบ้างทำไมตำบลฉันไม่มีบ้างอะไรเงี้ยเราน่าจะมีอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนเขานะ
ผมว่าอันดับที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของ ทำยังไงที่จะให้คนทั้งหมดเนี่ยได้เข้าใจถึงปัญหา นั่นก็คือการนำเสนอเรื่องของข้อมูล เรื่องสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้นซึ่งต้องเป็นของเขา แล้วกระบวนการอีกสำคัญต่อมาก็คือเรื่องของศึกษาดูงานและให้ความรู้ เป็นพื้นฐานในการปูไว้ก่อน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องเริ่มเข้าไป สู่กระบวนการทั้งการ empowerment ทำยังไงที่จะให้เขา empower ซึ่ง empower ตรงนั้นเนี่ยต้องใช้กระบวนการของการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่ว่าคนที่เป็น facilitator เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เข้าใจกระบวนการต่างๆเหล่านี้ดีเข้าใจบริบทของพื้นที่นั้นดีแล้วก็สามารถที่จะเป็นโปรโมเตอร์จัดให้ใครต่อใครเนี่ยได้เข้ามาพบอย่างเหมาะสมเช่นคนนี้เขามีจุดเด่นตรงนี้นะ และทีนี้ยังขาดเรื่องนี้เสร็จแล้วมันจะต้องมีคนที่เป็นตัวกลางในช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับเป็นตัวกลางที่เชื่อมองค์กรภาคีอย่างน้อยสำคัญที่สุดสามภาคีคืออบต.แล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็ตัวสาธารณสุข
ลุงสองเมืองประธานชมรมผู้สูงอายุตำบลหนองสวงแกนนำคนสำคัญที่คอยประสานงานและดึงภาคีต่างๆเข้ามาร่วมงานพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทั้งหน่วยงานภาครัฐและประชาชน
ชมรมผู้สูงอายุนี่มันก่อตั้งมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนาะสมัยก่อนก็ คนเก่าแกก็อายุมาก แกก็บอกว่า เออเมืองเอ้ยก็มาเป็นแทนสักหน่อยเถอะ เพราะมันจะได้ สานต่อไป ทีนี้พอผมมาเป็นปั๊บ ก็เลยมาคิดว่าเออต้องเอาผอ.โรงเรียนเอากำนันเอาผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ มาเป็นที่ปรึกษา
ชมรมผู้สูงอายุเกิดมามานานแล้วครับแต่ว่าที่จะมาเป็นรูปธรรมชัดเจนตอนมสพสเข้ามาให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่ององค์ความรู้และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า นำไปอบรมสัมมนาศึกษาดูงาน ถือว่าเราไปดูจุดอ่อนของเรามากกว่าว่าของเราของเขาจุดแข็งเป็นอะไรจุดอ่อนเป็นอะไรของเราจุดอ่อนเป็นยังไงจุดแข็งเป็นยังไงแล้วเอามาพัฒนาแล้วเอามาปรับปรุงใช้ในชมรมของเราครับ
อย่างที่ไปถอดบทเรียนที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ อันนั้นก็ไปถอดบทเรียนก็จะมีคุณหมอมีพี่เลี้ยงเขาก็จะให้เราเล่า แต่ละพื้นที่ก็จะแลกเปลี่ยนกัน อย่างของเราก็มีกลับมาก็อยากจะมาทำนะคะ กลับมาทำให้ชมรมของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่านโยบายของชมรมเองเนี่ยก็จะดึง ผู้ที่มีบทบาทสำคัญไม่จำเป็นต้องผู้สูงอายุนะครับเป็นอสมเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน เป็นผู้ทรงคุณวุฒิประจำหมู่บ้านเนี่ยเข้ามามีบทบาท ในการขับเคลื่อน
ชมรมผู้สูงอายุจึงเป็นศูนย์กลางความร่วมมือของคนในชุมชน โดยมีภาคีหลักคือ องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ผู้นำชุมชน อาสาสมัคร และใช้เวทีวงเดือนลำดวน เป็นเวทีการพูดคุย เพื่อขับเคลื่อนงานการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงวัยใน สี่ มิติ
จากภาคีเครือข่ายมีความเข้มแข็งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหมู่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกที่ให้ความร่วมมือนะคะในการสนับสนุนต่างๆ
จะมีการสำรวจกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ แบ่งกลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม
อย่างผู้สูงอายุผู้ป่วยต้องการรถเข็นต้องการ walker เราก็จะขอบริจาคนะคะ ก็ได้รับการบริจาคจากทางสถานีอนามัย
อย่างอันดับแรกอบตเห็นว่าผู้สูงอายุอยากทำงานทำไมเราจะไม่สนับสนุน แกก็บอกว่างั้นเต็มที่เลยอยากทำอะไรบอกเขาจะสนับสนุนทุกเรื่องรพสตเห็นผู้สูงอายุทำงานก็อยากสนับสนุนคือไม่ต้องรอเขาผู้สูงอายุเข้าหาเข้าหา แล้วอพสทีมอพสเออคุณลุงแกอยากทำงานเราจะอยู่นิ่งทำไมเราต้องช่วยกันดิเวลาประชุมอ่ะไม่ต้องมีจดหมายเชิญนะคะเขาก็มาเรียกกันมาคุยเลยเรื่องผู้สูงอายุอยากทำอะไร
ก็ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีทำให้การทำงานตรงนี้เนี่ยมันมันสามารถที่จะไปได้แล้วก็ขับเคลื่อนได้
ทีมของเราถือว่าเข้มแข็งค่ะมีความร่วมมือกันเป็นอย่าง ดีมาก ที่ดิฉันคิดว่าพื้นที่ของหนองสวงที่มีจุดเด่นก็คือทีมงานเข้มแข็ง
ที่สำคัญพี่คิดว่ากระบวนการเรียนรู้ กระบวนการเรียนรู้เป็นการเป็นสำคัญที่ทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีแรงกระตุ้นก็เป็นแรงกระตุ้น ที่จะให้เขาขับเคลื่อนงานได้เร็ว
ผมว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากอะ คือจากสองปีที่ผ่านมา เราจะตัดไม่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 ใช่เราเราแผนงานจะตัดนะ ตัดเขาออกไปเลยเพราะมันไม่มันไม่สามารถเป็นต้นแบบได้อะแต่ปรากฏว่าณณปัจจุบันนี้เนี่ย มันประสานกันอย่างกลมกลืนมากและเป็นธรรมชาติซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนี้ แล้วผมว่ามันไม่ได้ปรุงแต่ง ปรับบ้านหลังเก่าๆอ่ะซึ่งเขาไปดีไซน์กันใหม่นะฮะ เขาไปดีไซน์กันใหม่จากสภาพบ้านโบราณน่ะ ซึ่งตรงนี้บทสรุปอันสำคัญก็คือว่า เวลา timing timing เป็นเรื่องที่สำคัญนะ ถ้า timing มันไม่ได้และไม่มีการเตรียมทุกอย่างเพื่อให้ได้ทำเข้ามาถึง timing ที่เหมาะสมเนี่ย มันจะผ่านจุดนั้นไปเลย ซึ่งความสำเร็จของ ของงานที่หนองสวงซึ่งตอนนี้ผมถือว่าสำเร็จและน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีได้เพราะแต่ละคนเนี่ยมีใจที่กันหมดทุกทุกทีมผมว่าตรงนี้ทุกคนเขาได้เรียนรู้มาพร้อมๆกันมันก็เลยทำให้กระบวนการตรงนี้ผมว่า ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะยั่งยืนคือ คงไม่มีพศพศ ก็เดินได้ครับ
การทำงานมันมันทำแล้วเหมือนกับว่าเราจะเราอยากจะ ได้อะไรเราก็ต้องให้เขาก่อนก่อนคือคุณค่าทางใจที่เราได้แล้วสบายใจเหมือนนึกว่าเราทำไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองสิ่งที่เราทำนะคะ สิ่งที่เราทำนั้นก็เพื่อส่วนรวมเพื่อทุกคนเพื่อนร่วมงานแล้วก็ทีมงาน
คนที่เราดูแลนะคะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลก็คือเป็นญาติพี่น้องของเราเอง คือเป็นปู่เป็นปู่ย่าตายายของเราเนี่ยค่ะเราก็เลยจึงอยากดูแลท่าน จะตอบแทนท่านโดยการดูแลท่านทำให้ท่านมีความสุข
ก็คือเราได้ กตัญญูต่อท่านเพราะท่านก็เคยเลี้ยงเรามานะคะ เราได้พูดคุยกับท่านทำให้ท่านมีความสุขแล้วก็ เหมือนท่านก็บอกว่าเออทำงี้ทุกวันนะเพราะถ้าเกิดทำงี้เราก็ได้ความดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือนายกเนี่ย ล้วนแล้วแต่ มีพ่อมีแม่เป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเราดูแลพ่อแม่ของเราเองดูแลบุปการีของเราเองและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าดูแลคนที่วางโครงสร้างให้หมู่บ้านเรา อยู่รอดปลอดภัยและก็เจริญมาขนาดนี้นะครับเพราะนั้นสิ่งต่างๆที่เราทำไปเนี่ยเปรียบเสมือนเราทำให้พ่อแม่ทำให้ญาติผู้ใหญ่ของเราครับ
วันนี้คนหนองสวงยังคงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ยังประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิตของคนตำบลหนองสวงเอง และคนหนองสวงยังดูแลซึ่งกันและกันดังเครือญาติที่ปรารถนาดีต่อกัน ซึ่งทำให้คนหนองสวง รักในถิ่นฐานบ้านเกิด และเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ที่ที่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเคยรักษามาจนถึงปัจจุบัน และที่นี่คือ หนองสวง